EXIM Bank เสนอยกเครื่องประเทศไทยด้วยกลยุทธ์ ซ่อม สร้าง เสริม สานพลัง สร้างคนและทีม ประเทศไทยบุกตลาดโลก ดอกเตอร์รัก วรกิจโภคาทร กรรมการผู้จัดการธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าแห่งประเทศไทย EXIM Bank แถลงนโยบายในโอกาสครบรอบ ยี่สิบแปด ปีของธนาคาร ณ EXIM Bank สำนักงานใหญ่ เมื่อวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ว่าประเทศไทยในวันนี้ไม่เหมือนอดีตเมื่อ สามสิบ ปีที่แล้ว ซึ่งเคยเป็นว่าที่เสือตัวที่ ห้า ของเอเชีย ต่อจากฮ่องกง สิงคโปร์ ไต้หวัน และเกาหลีใต้ ปัจจุบันไทยยังติดกับดักเป็นประเทศที่มีรายได้ปานกลาง ขณะที่ประเทศเพื่อนบ้านอย่างมาเลเซียกำลังจะไต่ขึ้นไปเป็นประเทศที่มีรายได้สูงในอีก สาม ปีข้างหน้า ทิ้งห่างประเทศไทยหลายช่วงตัว ซึ่งน่าจะใช้เวลาอีกนานกว่า สิบ ปีและเวียดนามที่แซงหน้าประเทศไทยในหลายๆมิติ โดยเฉพาะการส่งออกและเม็ดเงินลงทุนโดยตรงจากต่างประเทศ เป็นผลจากข้อจำกัดของประเทศไทยในด้านต่างๆ โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า EXIM Bank จึงมีนโยบายมุ่งเน้นบทบาทธนาคารเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน ด้วยภารกิจดังนี้ ซ่อม อุตสาหกรรมที่ประสบวิกฤต เช่น สายการบิน พาณิชย์นาวีและอุตสาหกรรมที่เริ่มไปต่อไม่ได้ โดยสนับสนุนให้เกิดการ transform ธุรกิจ และพัฒนาการตอบโจทย์ลูกค้ายุค Next Normal สร้าง อุตสาหกรรมสู่อนาคต อาทิ การสนับสนุนสินเชื่อให้แก่ธุรกิจที่เสริมสร้างเศรษฐกิจชีวภาพ เศรษฐกิจหมุนเวียน และเศรษฐกิจสีเขียว พร้อมทั้งสร้างนักรบเศรษฐกิจหน้าใหม่ที่พร้อมบุกตลาดโลกโดยมุ่งเน้นบ่มเพาะกลุ่มผู้ผลิตเพื่อส่งออก ให้ผันตัวมาเป็นผู้ส่งออก เริ่มต้นจากการค้าออนไลน์บน Exim Thailand Pavilion ที่เชื่อมโยงกับแพลตฟอร์ม Alibaba เสริมการสร้างการลงทุนของไทยในต่างประเทศ ทั้งตลาดหลักและตลาดใหม่ อาทิ ซี แอล เอ็ม วี กัมพูชา สปป.ลาว เมียนมา เวียดนาม ความตกลงหุ้นส่วนทางเศรษฐกิจระดับภูมิภาค หรือ อาเซป สานพลังกับหน่วยงานภาครัฐและเอกชนที่เกี่ยวข้อง ทั้งในและต่างประเทศ เพื่อเดินเกมเปลี่ยนแปลงประเทศไทย สร้างคุณค่าและผลลัพธ์การพัฒนาอย่างยั่งยืน
สิ่งเดียวที่จะทำให้ประเทศกลับมาได้คือการส่งออก และการส่งออกต้องไม่ส่งออกเหมือนเดิม ไม่ใช่แหนม ไม่ใช่กุนเชียง ไม่ใช่ข้าว แต่คุณจะต้องส่งออกสินค้าที่มี high value added นั่นคือที่มาของคำว่า game changer อันแรกเราเข้ามาซ่อม ซ่อมอุตสาหกรรมที่มันเป็นปากทางออกไปข้างนอกนะครับ เรื่องของสายการบินรู้แล้วว่าพี่ๆหลายๆคนเก็บคำถามนี้เอาไว้ไม่เป็นไร ถามว่าปล่อยไป เจ็ดพัน กว่าล้านเนี่ยในขณะที่คนอื่นไม่ปล่อยเลยมากไหมมากนะครับกับ asset size ที่มีอยู่แค่เพียง หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านปล่อยไป เจ็ดพัน กว่าล้านในวันที่คนอื่นไม่ปล่อยเลยผมถือว่ามากนะครับอันนั้นคืออันที่หนึ่งในการซ่อม แต่อันที่ซ่อมจริงๆแล้วพวกเราไม่ค่อยเห็น ผมปล่อยเรือนะครับ EXIM Bank ปล่อยเรือพาณิชย์นาวีในช่วง ยี่สิบ เดือนที่ผ่านมา หนึ่งร้อยสิบสอง ลำ convert เป็นตู้คอนเทนเนอร์ ห้าหมื่น ตู้ ในวันที่ตู้หายหรือที่เราเรียกว่า ship หายนะครับ ship ไม่ได้หายเพียงแต่ว่ามันไปแล้วไม่กลับเราเติม ship เข้าไปอีกหนึ่งร้อยสิบสองลำนะครับเป็นจำนวนตู้คอนเทนเนอร์กว่า ห้าหมื่น ตู้ นั่นคือสิ่งที่เราสร้างกลับมาในระบบซึ่งน่าตื่นเต้นและเซ็กซี่กว่าสายการบินอีกเพราะว่าเราเข้าไปซ่อมในสิ่งที่ถูกจุด
ทั้งนี้ในการเดินหน้าภารกิจข้างต้น พื้นฐานสำคัญคือคน ซึ่ง EXIM Bank จะเร่งพัฒนาองค์กรให้เป็น Empathic Workplace ที่ดึงดูดให้บุคลากรภายในองค์กร พร้อมส่งมอบผลลัพธ์ที่ดีไปสู่ลูกค้า ผู้ประกอบการ โดยเฉพาะ เอส เอ็ม อี และผู้คนในสังคมที่ยังเปราะบาง ให้เข้มแข็ง มีศักยภาพ และยืดหยุ่น พร้อมรับมือและปรับเปลี่ยนวิธีการทำงาน และส่งมอบสินค้าที่ตรงใจผู้บริโภค อันจะนำไปสู่ผลกำไร Profit ที่มีคุณค่าต่อเศรษฐกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อมของโลกโดยรวม บนฐานรากของการพัฒนากระบวนการ Process และช่องทาง แพลตฟอร์ม ใหม่ๆ ที่จะไปสู่ผลลัพธ์ที่ดีในรูปแบบของบริการทั้งทางการเงิน และไม่ใช่การเงิน เพื่อตอบโจทย์โลกอนาคตอย่างยั่งยืน